คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับผมเราก็มาอยู่เกม อาแปะ Caishen Wins เหมือนเดิมนะครับผมมาก็มาจัดนะครับกับ Lucky Time รอบเดิมนะครับรอบเช้ารอบเดียวกันกับมาจองเวนะครับนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ Lucky Time คือกลุ่มนะครับคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับนะใครได้ใครเสียเกมอะไรเนี่ยก็จะมาแชร์ในกลุ่มมันนี้เลยนะครับนะเป็นกลุ่มที่จะเพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์การได้ให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคนแต่ก็ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าบางรอบมันก็ได้บางรอบมันก็เสียนะครับแต่ก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเข้ากลุ่มนะครับนะเข้ากลุ่มนะครับก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมมา ผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้ผมมาแบบ ทุนเยอะนะครับนะแต่ว่า เราไม่ได้เอาทุนที่ว่าต่อมาจากมาจองนะครับนะคือมันเยอะเกินนะครับหาว่าเรามาต่อมาจากมาจองมันเยอะเกินนะครับผมก็เลยเอามาแค่ 6,000 เท่านั้นนะครับนะ จาก 26,000 ผมออกไป 20,000 เหลืออยู่ 6,000 นะครับแล้วผมก็จะมา ซื้อมาละ 2,000 นะครับทุกคน มาลุ้นกันว่า เราจะรอดไหมนะครับและก็รอบนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะเล่นหวนตันเลยนะ20x20 นะครับทุกคนนะ ก็คือผมพาเผื่อมาแล้วผมตั้งไว้ประมาณ3รอบนะครับกรณีที่ว่ามันตกดำ นะผมตั้งไว้3รอบ คือเราจะหมุน 20x20 นะครับนะ หากว่าตก คือหมุนจนกว่าจะได้หากว่าได้เมื่อไหร่ก็คือจบนะครับหากว่ามันได้แต่ไม้แรก ก็จบไม้แรกเลยนะครับนะหากว่าไม้แรกไม่ได้ก็ไปไม้ที่2ไม่ได้ไม้2ก็ไปไม้ที่3แล้วไม่ได้ไม้ที่3ก็หมดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นกันก่อนนะครับผม จัดไป คือผมบอกตรงๆว่า 2-3 วันเนี้ยผมเล่น ทุนเยอะมากนะครับนะ เล่นแบบทุนเยอะมากนะครับนะ2วันนี้นะครับนะ เฮ้ยดูทรงมันมาว่ะ14เลยดูทรงมันมาว่ะ มา ผมว่าได้นะผมว่ามีสิทธิ์ได้นะครับ จัดไปตัวคูณนะครับ20ผมว่ามาคุณนะอีก2กดอีก2รอบ18มาแล้ว มา20 ชัวร์ชัวร์คนได้แล้วนะครับนะโอ้โหได้แต่ไม้แรกเลยว่ะ เฮ้ยรอดว่ะเว้ย คือ คนเล่นนะทุกคนนะคนที่เราเล่นคือเราเล่นนะทุกคนเข้าใจปะ ว่าได้แต่ไม้แรกมันไม่ตกดำอ่ะก็คือดีไง มันจะได้แบบ เฮ้ยเดี๋ยวเวลาต้องหากำไรต้องหาทุนคืนนี่อีกนะครับนะฮะว่าได้แต่ไม้แรกเนี่ย ยังไงคือเราก็ลุ้นหากำไรแต่อย่างเดียวนะครับนะ ให้ได้ลุ้นให้ได้ทุนคืนนะมันมีเยอะเห็นไหมทุกคน ได้มา 3,000 แล้ว 3,800 แล้ว ก็คือเรา ได้ทุนคืนแล้ว 2,000 นะครับที่ซื้อไป แล้วตอนนี้อีก17หมุนคือหากำไรเลยนะดูว่ามันจะแตกเท่าไหร่ มา ขออะไรก็ได้ขอให้มันไหลเนี่ย นี่ เก็บไปครับ960เก็บไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มาสวย มาดิครับ ปาดพัดก็มาดีคิวเอ้ย คิวไม่ต่อนะครับแต่มาสวยอยู่ มาแบบไม่เยอะนะแต่มันมาแบบคอมโบมาเรื่อยๆไง 4,480 ว่ะเฮ้ย อ่ะจะได้หมื่นแล้วนะคน โอ้โหได้แล้วนะครับทุกคน 10,000 ไหลโยโอ้โหผมว่า ผมตั้งไว้ 20,000 อะ เอาว่าถึงนะ เพราะว่ามันเหลืออีก10หมุน11หมุนนะโอ้ว้าว ตั้งไว้ 15,000 ก็ได้อะ 15,000 ไป ถึงปะวะ 15,000 ตอนนี้ได้ 11,000 โอ้โห 1,160 12,000 แล้ว 12,000 แล้วทุกคน ผมว่าไม้เนี้ยไม้เดียวครับจบเลยครับเลิกนะครับกำไรแบบโอ้โหหลักหมื่นอะ กำไรหมื่นกว่าตอนเนี้ย เท่าไหร่ เอา60อีก3หมุนสุดท้ายครับ โอ้มันเริ่มว่าวว่ะด้านหลัง โอ้โหมันเริ่มว่าว โอ้โห scatter มา3ตัว จบนะครับทุกคนได้ไปทั้งหมด 13,760 กำไรล้วนๆนะครับ 11,760 เราซื้อไปไม้ 2,000 จาก เท่าไหร่วะ 6,000 ซื้อไม้เดียวคือมันได้เลยไง เราตั้งใจไว้ประมาณ3ไม้ไงทุกคนนะแต่ ในเมื่อมันได้แบบไม้ตั้งแต่ไม้แรกมันก็จะดีแบบนี้แหละทุกคนนะคือเราก็จะหาแบบ ให้มันได้ทุน ที่เราซื้อไป 2,000 คือให้ได้มันจะได้ทุนเร็วไงทุกคนนะมันแบบไม่ต้องเสี่ยงเยอะ เอ้ยแต่เอ้ยมานอกก็โอเคอยู่นะ เอ้ย นะครับ เอ้ยดูดิ ก็นั่นแหละทุกคนนะอย่างที่บอกไปนะคือ ผมตั้งไว้3ไม้ไงแต่มันดีที่ว่ามาเร็วมากหู384ว่ะ โอ้โห อ่ะอีกสักนิดนึงไป160กว่าบาทนะ จากเมื่อกี้ 17,000 กลายเป็น 18,000 ว่ะ อย่าบอกนะว่า เอาดี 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 เอ้ย เอา ปฏิเสธไปเล่นๆทำไปทำมาเข้าฟรีนะเนี่ย เอาเข้าฟรีนะ บอกเลย นะครับทุกคนก็จบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ 18,000 นะครับทุน 6,000 ได้ไปทั้งหมด 10,000 กำไรนะ 12,272 บาทนะอันนี้คือกำไรล้วนๆเลยนะครับทุกคนก็ สุดว่ะเฮ้ย <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเพื่อแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะ แล้วก็เข้ากลุ่มไลค์ที่ทามไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้แล้วนะครับทุกคน ไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
No, no, no.